หูไปแล้วหูกระเด็นไปแล้ว หูขึ้นแปดแอบขึ้นแปดไปตั้งนานละสะพายแตกว่ะ ใช่วันนั้นตีแต่วันนั้นน่ะคือที่ขึ้นสิบได้สองอันก็คือตีหมื่นห้าทั้งคู่เลยนะ ตี supply อ่ะ ที่ กดแหวน กดดาบก่อนดีป่าวะ อยู่คนทองวะ ไม่ใช่ <laughs> คนทองปลอม มันก็จะเป็นแปดพันเก้าพันสอง ใช่เปล่าไหน เฮ้ยเก้าพันสอง ขอดูแข่งก่อนแป๊บนึงคนดู ขอดูแข่งก่อนแป๊บนึงคนดูแข่งมาแล้ว <laughs> ดูแข่งก่อนนะคนดูแป๊บนึง เดี๋ยวกินนะ อ่าดูดูในไลน์เอานะจะได้ก๊อปได้ มิสเตอร์สวิตโดนอีกแล้ว รูดดีรูดเน็ตดีกดปิดเน็ตดีครับรออะไรล่ะครับ กดปิดเน็ตคืนดิ โถ ต้องกดปิดเน็ตคืนแล้ว เฮ้ยนี่ค่ะโคนอสกลับมาพอดีเลยโคนอสกลับมาแล้ว อิมกับไอ้นี่วอย กูกลัวใจตัวเองแม่งกดสองวงชิบหายเลยวะ ยิ่งไม่มีตังค์ซ่อมอยู่ตอนเนี้ย ใจอยากตีแหวนแมลงก่อนนะเว้ยแต่ถ้ามันแตกมันไม่มีตังค์ซ่อมอะถ้าเราอันเนี้ยแตกอะยังมีแหวนบวกเจ็ดใส่อยู่ อยากได้แหวนแมลงก่อน เฮ้ย ใครกดเมาส์อะไรอะ ไอ้แป้งพิมพ์ผมกดเองอะ ฮะเหลือสองนาทีไวจังวะเพิ่งเริ่มเองไม่ใช่เหรอ มันลดเวลาเหรอ ดูโคนอสดิโคนอสไม่มีใคร ไม่มีใครเจอโคนอสอะ ไม่เลือดวอยไม่ลดสักคนแล้วนาทีสุดท้าย หนึ่งนาทีสุดท้าย สี่สิบวิ เนี่ย ทำไมจอผมกดเองอ่ะ อ๋อผมรู้แล้ว ห้าวิสุดท้าย จบวายเข้ารอบอ่ะ กดไปดิ จะกดทีเผลอ แม่งไหลแล้ว ยังไม่ได้กดกดแค่วงเดียวเลยแหละ เก็บไว้ใส่ดูไม่อยากลด damage แล้วขี้เกียจไปเซตไอ้นั่นใหม่ วงเดียวพี่ตีแค่วงเดียวพอแล้ว ซื้อมาวงเดียว อีกวงหนึ่งใส่อยู่ไง จะสมุดไปไหนวะ